สวมที่สองชั้นแล้วเว้ยสรยาตสรยาตทำทรงผมใหม่
ส่งส่งนอน
อืม
ที่ฟุ้งที่ฮิตเนาะแบบ
โกนหนวดด้วยใช่ไหม
งานงาน
อ๋อ
เดี๋ยวนะตัดผมแล้วเดี๋ยวหาเรื่องก่อนเดี๋ยวจอดจอด เดี๋ยวอันตรายอุบัติเหตุ ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้อยากเจอบ่าวเฮง มาตัด
เบาแห้ง
มาตัดผมหล่อๆ อยากเจอ ดังนักใช่ไหม
อือฮึ
อดใจไม่ได้อยากเจอมีอะไรดีทำไมดังดีแท้เดี๋ยวกลับเชิงอ่ะเดี๋ยวเด็กประสาทจะไปเยี่ยม ก็ถ้าเจอคลิปนี้ ก่อนที่ผมจะไปถึงเพราะผมกำลังเดินทางเตรียมตัวให้ดี ถ้าเจอคลิปนี้ก่อนก็จัดคลิปมาเลย ท้าผมได้ หรือเตรียมตัวจัดหนักอ่าเพราะว่าบอกท่านน้องด้วย อย่า อย่าทำเป็นเล่น ผมไปนี่คือเอาจริงเอาจังนะ ไปเพื่อจัด เข้าใจเพราะฉะนั้นเคลียร์กัน ให้ได้สองคนฝั่งนู้น มาสองห้ามเกินเพราะผมไปสอง
<laughs>
เพราะไม่งั้นมันจะได้เปรียบเสียเปรียบ
อืมอืมฮึ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้น จัดรอถ้าดูคลิปผมทัน เพราะผมกำลังเดินทางตอนนี้ถึงอำเภอปราสาทแล้ว จัด แค่นั้นแหละ เตรียมตัวถ้าเจอก่อนถ้าไม่เจอก่อนก็เสร็จผม แต่ถ้าเจอผมในคลิปก่อนก็เตรียมตัว ถ้า ไม่เจอก่อนก็ถือว่าเป็นโชคของผมแล้วกันคุณโดนรอบกัดแน่นอน
<laughs>
โอเคครับผมเดี๋ยวจัดหนัก จากสรยาทครับสรยาทอยากเจอบ่าวเฮง
ใช่